ใส่ลงไปเลย
ว้าว ไม่น่ากินอยู่นะคะคุณแม่
สามชั้น
อืม
น่ากินไหมคะ
น่ากินมากๆเลยค่ะ วันนี้คุณแม่ทำเมนูอะไรกินคะ
วันนี้เราจะมาแกงคั่วส้ม แกงคั่วสับปะรดใส่หมูสามชั้นนะคะ พ่อบ้านบอกว่าอยากกิน เพราะว่าไม่ได้กินมามื้อละนะ เราก็มีวัตถุดิบเราก็มีสับปะรดนะคะ สับปะรดนี่เดี๋ยวเราจะสับ สับนี้นะคะ สับ สับแล้วเราก็จะมาหั่นหั่นหั่น สับเป็นเจอี้นะคะ
อืม
เสร็จแล้วก็หมูสามชั้น
ค่ะ
ใบมะขาม เอ้ยใบมะกรูด พริกแกงนี่ที่เราปั่นไว้นะคะ แล้วก็กะทิ กะทินี่ก็ใช้กะทิกล่องนะคะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ในเอ่อแถวชนบทนะคะ เราจะไปซื้อกะทิที่เขาแบบคั้นเป็นหัวกระหางมาได้ ก็ต้องเอาตามนั้น แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยนะคะ เราก็ตั้งกระทะแล้วค่ะ เราก็ใส่กะทิสักหน่อยนะคะ
ว้าว
เราก็จะใส่พริกแกงที่เรา ที่เราปั่นมานะคะ ลงไปเลย
อืม
สีน่ากินมาก
อืม ใช่ สีน่ากินมาก
เราก็จะผัดให้มันหอมๆสักหน่อยนะคะ ถ้ามีหัวกะทิหางกะทิอะหัวกะทิเขาจะเอามาเคี่ยวให้มันแตกมัน แต่เราไม่มีกะทิสด บ้านเรา เราทำกับข้าวนี่ก็ตามตามแบบตามแบบฉบับวัตถุดิบที่เราหาได้นะคะ อาจจะไม่ครบแบบองค์ประชุมแต่เรากินกันในบ้านนะคะ เราก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ
อืม
เราก็จะผัดขั้นตอนไม่ยากนะคะ พริกชี้ฟ้าก็ไม่ได้ซื้อมานะคะ เพราะเรา
เราไม่ได้ซื้อพริกชี้ฟ้ามาเหรอคะคุณแม่
ไม่ซื้อมา เพราะว่าไม่เป็นไรหรอก เราไม่ค่อยมัก
ไม่ค่อยชอบนะคะ
เราไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าจะใส่แบบเขาก็จะใส่ให้มันดูหน้าตาน่าทาน น่ากิน
อืม
อืม เราก็จะผัดไปก่อนนะคะ
เอาไว้ก่อนนะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็จะมาใส่สับปะรดที่เราสับนะคะ ใส่ลงไปเลย
ว้าว อุ๊ยน่ากินอยู่นะคะคุณแม่
น่ากินสิคะ น่ากินไม่น่ากินก็อร่อยละค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะเติม กะทิที่เหลือลงไปแล้วเราก็จะปิดฝา เพราะว่า สับปะรดอ่ะมันจะออกเปรี้ยวหวานละ เพราะว่ามันไม่ได้สุกจนเกินไปนะคะ เราก็จะ ใส่อันนี้ไว้ก่อนนะคะ ใส่กะทิ
กะทิ
แม่ก็ชอบ เออ ใส่อันนี้ว่ะ มันชอบพูดไป อันนี้ไม่ต้องถือสากันนะคะ
ขออภัยนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะมาปิดฝาไว้
พักไว้ก่อน
พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสทีหลัง ตอนนี้เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปสักสามช้อนโต๊ะ
สามช้อนโต๊ะเลยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกสัก นิดเดียวก็พอนะคะ เพราะเดี๋ยวเพราะว่าสับปะรดมันจะออกเปรี้ยวละ ใส่แค่นี้นะคะ
แค่นี้
หนึ่งโบก
เนี่ย
แล้วก็ตามด้วย
โบกไปเลย
ผง
ตามด้วยฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งนะ
ฟรุ้งฟริ้ง ถ้าไม่ใส่ก็จะไม่ค่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายสักหนึ่งช้อน
ใส่หลายแซ่บหลาย
ถึงหนึ่งช้อนก็พอนะคะ เพราะว่าสับปะรดมันก็หวานละ
ช้อนโต๊ะ
เพราะว่าแกงนี่เราก็จะประมาณเปรี้ยวเค็มหวานสามรส
อุ้ยคุณแม่
โอเค เดี๋ยวเราก็ คนไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสกันนะคะ ตอนนี้ก็สับเอ่อแกงก็เดือดมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มสุกแล้ว สับปะรดก็น่าจะสุกแล้วนะคะ ดูสามชั้น
อืม
น่ากินไหมคะ
น่ากินมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะ น่านนี่หมูสามชั้น อร่อย
ว้าย
ถ้ามีอะไรนะเขาเรียกว่าหอยแมงภู่นะคะ จะเข้ากันมากเลย แต่บ้านเรามันไม่มีหายากเนาะ
อืม
อันนี้เราก็จะมาชิมนะคะ
ยาก คุณแม่ลองชิมดูเลยค่ะ นี่นะคะ
สามรสแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย
อร่อย
เราก็จะมาใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ
ว้าว
เราก็จะมาตักเลยนะคะ เสร็จแล้ว เรามาดูหน้าตาแกงคั่วส้ม เออสับปะรดใส่หมูสามชั้นกันนะคะ ว่าน่ากินไหมคะ
ว้าว Amazing น่ากินมากๆเลยค่ะ
เราไปกินกันเลยค่ะ
วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากพี่ป้าน้าอาช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของหนูด้วยนะคะ หนูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ